สวัสดีค่ะแพลวนะคะ วันนี้แพลวก็จะมาแต่งหน้าโทนสีสุภาพค่ะ เชื่อว่าสาวๆคนไทยทุกคนเนี่ยสามารถเอาดูแล้วเอาไปแต่งตามได้ค่ะ เพราะว่าสีแต่ละอย่างที่แพลวใช้เนี่ย สาวๆทุกคนต้องมีในกระเป๋าเครื่องสำอางแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แพลวลง primer ก่อนค่ะ วันนี้แพลวใช้ primer ของ Hourglass ค่ะ ต่อไปลงรองพื้นนะคะ ของ Armani ค่ะ เบอร์ 5 คอนซีลเลอร์ใต้ตา แพลใช้อันนี้ประจำของ T Concept สลับมาใช้ด้านเล็กนะคะ ขอบปาก ใช้คอนซีลเลอร์เหมือนกันค่ะ นี้ พอ รองพื้นเสร็จแล้ว คอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ แพลก็ลงแป้งฝุ่นค่ะ วันนี้แพลใช้แป้งของลาแมร์ค่ะ ใหญ่เท่าหน้า ค่ะ มันเป็นSkin Color de La Mer ค่ะ เป็น เบอร์ 05 Translucent ค่ะ เขาก็จะมาพร้อมกับพัฟแป้ง แต่ว่าวันนี้ไม่ใช้พัฟค่ะ เดี๋ยวจะใช้กับแป้งก็พอค่ะ ก็เราก็จะมาลงตาเนาะสีตา วันนี้แพรจะเลือกใช้สีตาเป็นโทนสีชมพู ง่ายๆเลยถ้าสมมติว่าใครไม่มีอายแชโดว์สีชมพูเหมือนแพรวแพรเป็นคนไม่ค่อยมีอายแชโดว์สีชมพูอยู่แล้วแพรก็จะเลือกใช้ blush on ที่เราปัดแก้มอะค่ะเอามาทาเปลือกตาได้มันใช้ได้หมดแพรจะใช้สีข้างใน ขอบตาล่างเราใช้ของบ๊อบบี้บราวน์ที่2เนี้ยค่ะ น้ำตาลเข้ม อันนี้ ตรง เนี่ยหางตาตรงนี้นิดนึง เมื่อกี้ก็ ดัดขนตาปัดขนตาเสร็จแล้วต่อไปก็ติดขนตาปลอมใช้เบอร์บางๆค่ะของบอกต่อ บางมาก ติดขนตากับขนตาจริง เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเขียนหัวตา ปกติถ้าแต่งหน้าไปงานทั่วไปนะคะเราจะเขียนหัวตาด้วยสีขาวใช่ไหม แต่ครั้งเนี้ย เราแต่งหน้าแบบสุภาพ เราจะใช้หัวตาออกเป็นแบบ ชมพูขาวๆ เพราะว่าถ้าใช้สีขาวอาจจะเด่นเกินไปค่ะ นี้ของ E2D รุ่น Play 101คิ้วค่ะ เอาปากบีคิ้วก่อน ไม่เวียนตัว วันนี้จะปัดคิ้วสีน้ำตาล จะใช้เบอร์ตรงนี้ สีเบอร์ สีกลางตรงหัวคิ้วก่อน แล้วนี้คือตรงหางคิ้วค่ะ ปัดคิ้วนะคะ นี่ค่ะสีนี้ของ Etude สีน้ำตาลเข้ม ของ Canmake เบอร์ 03 นะคะ เฉดมา ปัดแก้มค่ะ ด้วยสีเดิมที่เราเอา blush on ไปทาตาเมื่อกี้ จะใช้ mac ค่ะ อย่างนี้ แมทชมพูอมน้ำตาลนิดนึงนูดๆนะคะ ผสมกับอันนี้ของ Too Faced ค่ะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าต้องผสมกันนะ ชื่อว่าคือสีบน เงาเงากลอสนิดนึงอะค่ะ แพลจะใช้ของ NYX Mix <laughs> สีทีรามิสุค่ะ มันจะให้ความแบบชมพูนูดๆใส